สวัสดีค่ะ พบกับทนายพราวรวีในช่อง YouTube ทนายพราวรวี แล้วก็ในแฟนเพจ Facebook ทนายพราวรวีนะคะสำหรับหัวข้อเรื่องวันนี้ที่จะนำเสนอคือ เป็นเมียน้อยโดยไม่รู้ตัวผิดกฎหมายหรือไม่นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคำตอบกันค่ะ ตามกฎหมายนะคะ กรณีชายกับหญิงซึ่งจดทะเบียนสมรสกันนะคะ ตามกฎหมายถือว่าเป็นคู่สมรสที่ชอบด้วยกฎหมายค่ะ ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ เช่นถ้าฝ่ายชายไปมีหญิงอื่นนะคะ หญิงซึ่งมามีความสัมพันธ์ในเชิงชู้สาวกับฝ่ายชายก็คือว่าหญิงคนนั้นแสดงตนโดยเปิดเผยว่ามีความสัมพันธ์ในทำนองชู้สาวกับชาย ลักษณะเช่นนี้เรียกว่าหญิงชู้นะคะ ส่วนกรณีที่ฝ่ายหญิงนะคะนะมี ชายอื่นซึ่งไม่ใช่สามีตัวเองนะคะ มีความสัมพันธ์ใน ทำนองชู้สาวเนี่ยเหมือนกัน แต่ว่าต้องใช้คำว่ามีความลึกซึ้ง คือถ้าใช้ภาษาชาวบ้านคือมันถึงขั้นแบบล่วงเกินแล้วอะนะคะ ถ้าเป็นลักษณะนี้นะคะ ชายผู้นั้นก็เรียกว่าชู้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นหญิงชู้หรือชายชู้ นะคะ ชาวบ้านจะเรียกว่าเป็นเมียน้อยหรือสามีน้อยใช่ไหม ลักษณะแบบนี้ค่ะ ถ้าคู่สมรสของเขาทราบ เขาสามารถฟ้องเรียกค่าทดแทนได้นะคะ ค่าทดแทนฐานเป็นชู้เนี่ย เวลาที่เขาฟ้องมา ถามว่าคุณจะอ้างว่าคุณไม่รู้ได้ไหมว่าคนที่คุณไปยุ่งด้วย เขามี คุณไม่ทราบว่าเขามีคู่สมรสอยู่แล้ว คำตอบคือไม่ได้ ทำไมคะ เพราะจริงๆแล้วตามกฎหมายเนี่ยเขาก็ห้ามนะคะ ที่เราจะอ้างว่าเราไม่รู้ว่าบุคคลนั้นนะคะ ไม่มีคู่สมรสหรือมีคู่สมรสก็ตาม ดังนั้นระวังค่ะ จะคบใครสักคนระวังด้วยว่าเขามีคู่สมรสอยู่แล้ว ถ้าเขามีคู่สมรสอยู่แล้ว แล้วเราไปยุ่งเกี่ยว ถ้าถูกคู่สมรสเขาฟ้องมา ต้องจ่ายค่าทดแทนนะคะนะ ส่วนจะจ่ายเท่าไหร่นั้นเป็นเรื่องที่คุณต้องไปสู้กันในศาลนะคะ เขาจะฟ้องมาเป็นคดีเรียกค่าทดแทนค่ะนะ ฟ้องต่อศาลเยาวชนและครอบครัวที่มีเขตอำนาจ เนื่องจากว่าการฟ้องชู้นะคะ เรียกค่าทดแทนในส่วนนี้นะคะ อยู่ในเขตอำนาจของศาลเยาวชนและครอบครัวค่ะ นะ ส่วนเขาจะเรียกเท่าไหร่ เรียกค่าเสียหายเท่าไหร่อย่างไรนั้นเป็นเรื่องที่ต้องไปพิสูจน์กันในศาลนะคะ ดีที่สุด ระมัดระวังค่ะ อย่าไปเป็นชู้กับคนอื่นนะคะ คิดถึงใจเขาใจเราค่ะ โดยเฉพาะถ้าคุณรู้ว่าเขามีคู่สมรสอยู่แล้ว แล้วคุณยังไปยุ่งแบบนี้นะคะ ถือว่าคุณมีเจตนาถูกไหม แต่แม้แต่คุณไม่รู้นะคะ ถ้าถูกฟ้องมา ก็ต้องจ่ายค่าเสียหายอยู่ดีค่ะ นะ ดังนั้นฝากไว้นะจ๊ะ โอเค มีปัญหาข้อกฎหมายเรื่องไหนก็ตาม โทรถามทนายพราวรวีได้นะคะ 0924505998 0924505998 หรือโทรนะผ่าน โทรศัพท์มาแล้วนะคะ สามารถที่จะปรึกษาปัญหาเบื้องต้นได้ไม่เกิน 15 นาที ถ้าเกิน 15 นาทีขออนุญาตเก็บเงินค่าปรึกษานะคะ แล้วก็ทักมาในแฟนเพจ Facebook ทนายพราวรวีได้ หรือในช่อง YouTube นะคะ ทนายพราวรวีก็ได้ค่ะนะ ปัญหาข้อกฎหมายนะคะ เป็นเรื่องที่ต้องใช้คำว่า กฎหมายบัญญัติเอาไว้อะแม้บางครั้งเราอาจจะไม่ได้มีเจตนา แต่ว่าถ้าเราทำผิดจริง เราอาจจะต้องชดใช้ในสิ่งนั้นถ้าเป็นคดีแพ่งนะคะ ส่วนถ้าเป็นคดีอาญามันก็ต้องดูว่าเรื่องนั้นมีกฎหมายกำหนดเรื่องของเจตนาหรือเรื่องประมาทด้วยนะจ๊ะ โอเคฝากไว้นะคะ สามารถกดติดตามนะคะ ในช่อง YouTube ได้นะคะ กด Subscribe นะคะ ในช่อง YouTube ทนายพราวรวี แล้วก็ในแฟนเพจ Facebook กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์กดแท็กได้หรือในระหว่างที่มีการถ่ายทอดสดให้ดาวเราได้นะจ๊ะ โอเค อยากติดตามสาระดีๆ ก็อย่าลืมดูช่อง YouTube ทนายพราวรวีนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ